สวัสดีวันนี้มาเล่าเรื่องตอนเดียวจบ คำเตือนเรื่องเล่านี้เป็นเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องเล่านี้เป็นแนวพระรองขอเป็นพระเอก นายเอกชื่อตุ้ยนุ้ยบุคลิกนิสัยน่ารัก พระเอกชื่อสองบุคลิกผู้ชายแสนดี เปิดเรื่องมาณมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ผมชื่อสองครับ ผมมีพี่น้อง3คน ผมเกิดคนที่สองเลยชื่อสองครับ ผมประกวดหรือแข่งขันอะไรมักจะได้ที่สองอยู่เสมอ ส่วนเรื่องของความรักผมลงแข่งจีบใครมักจะไม่เคยสมหวัง เขาบอกว่าผมเป็นคนดีเกินไป ถ้าผมดีแล้วทำไมเขาไม่เลือกผมล่ะ หรือว่าความรักมันไม่ใช่รางวัลของคนดี ผมเลยแพ้ตลอด ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นพระรองผู้แสนดีแต่ไม่มีใครเอา วันนี้น้องฟ้าชอบทำขนมเค้กมาให้ผมทาน ผมได้ข่าวว่าน้องฟ้ามีผู้ชายตามจีบเยอะมาก ผมคิดว่าน้องฟ้าคงไม่ได้ชอบผม น้องแค่หาคนชิมขนม แต่ผมก็รับขนมมาชิมทุกครั้ง น้องฟ้าทำขนมอร่อยจริงๆ ผมแอบรู้สึกดีกับน้องฟ้าเพราะเขาใส่ใจและใจดี แรกๆผมคิดว่าน้องฟ้าอาจจะให้ผมแค่ชิมขนม แต่ตอนนี้น้องอาจจะมีใจให้ผม วันนี้ผมจึงตัดสินใจรวบรวมความกล้าเพื่อจะสารภาพรัก น้องฟ้าครับพี่ชอบน้องฟ้านะครับ เราลองมาลองคบกันไหม ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้คิดกับพี่แบบนั้น ผมชอบเพื่อนพี่ครับ น้องฟ้าชอบเพื่อนพี่และเข้าทางพี่หรือครับ ฟ้าขอโทษนะครับที่ฟ้าอาจจะทำให้พี่เข้าใจผิด ไม่เป็นไรครับน้องฟ้า ขอบคุณที่พูดความจริงกับพี่ ไหนๆก็ไหนแล้วพี่สองช่วยผมจีบเพื่อนพี่ช่วยเป็นพ่อสื่อให้ผมหน่อยนะครับ ได้ครับน้องฟ้าเดี๋ยวพี่จะช่วยน้องเอง น้องฟ้าได้พูดว่าพี่เป็นพี่ชายที่แสนดีที่สุดเลยครับสองได้ยินคำนี้อีกแล้วอยากมีแฟนไม่ได้อยากมีน้องเพิ่มโว้ยจนกระทั่งสองอยู่ปี 4ตุ้ยนุ้ยมาสารภาพรักกับสองซึ่งตุ้ยนุ้ยเป็นเพื่อนรักกับสองตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัยตุ้ยนุ้ยอำสองหรือเปล่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันมานานเป็นไปไม่ได้หรอกเราชอบสองจริงๆนะเราเปลี่ยนตัวเองก็เพื่อสองทำไมถึงตุ้ยนุ้ยถึงเลือกจะบอกสองตอนนี้ล่ะเพราะพวกเรากำลังจะเรียนจบเราอาจจะไม่ได้เจอสองอีกตกลงเราจะลองคบลงคุยกับตุ้ยนุ้ยหากไปต่อไปได้เราต้องกลับมาเป็นเพื่อนกันนะตุ้ยนุ้ยได้พูดว่าได้เราตกลงขอบคุณสำหรับโอกาสนะสองอยากสัมผัสความรักที่สมหวังเลยเลือกคนที่เขารักเราตุ้ยนุ้ยเขาเป็นคนดีตุ้ยนุ้ยไม่เคยทำให้ผมผิดหวังตุ้ยนุ้ยดูแลผมดีทุกอย่างผมเริ่มเปิดใจให้กับตุ้ยนุ้ยผมกับตุ้ยนุ้ยตกลงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันและแต่งงานกันตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นพระเอกในชีวิตจริงไม่ใช่พระรองอีกต่อไปสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนบายทุกคน